เฮาสิแยกแยะ จิตมโนวิญญาณ ถ้าพรากจากกันบ่ทันได้ได้ ก็เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดคือเก่าคำว่าจิตมโนวิญญาณเลยเป็นสิ่งเดียวกัน อธิบายแยกแยะความละเอียดของมัน สมมุติว่าจิตนี่ก็คือตาเฮานี่แหละ จิตนี่คือตา สิ่งที่เฮาไปเหลียวเห็นนั่น คือเห็นหยังก็แล้วแต่บุคคลสัตว์สิ่งของ เห็นหยังก็แล้วแต่ ถ้าเฮาคิด อยากให้เป็นจั่งซั้นอยากให้เป็นจั่งซี้แบบนั้นแบบนี้เนี่ย ความคิด ก็คืออาการของจิต ความรู้สึก ตัวรับรู้ คือวิญญาณ เกิดอารมณ์ความพอใจและบ่พอใจ ฉะนั้นจิตมโนวิญญาณ จึงเป็นสิ่งเดียวกันเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด แต่บัดนี้ ถ้าเฮาเป็นผู้มีสติบัดนี้ เฮาสิแยกส่วนมันออกได้ <coughs> ต้อง เฮาสิแยกส่วนมันออกได้การปฏิบัติธรรมทั้งเบิดรวมแล้วลงที่จิต เฝ้าสังเกตไปบัดนี้ เฝ้าสังเกตความคิดนั่นแหละ แต่ว่าการเฝ้าสังเกตความคิดเอาความคิด ละความคิดเอาความคิดสังเกตความคิดบ่ได้ จะต้องอาศัยลมหายใจซะก่อนเป็นเครื่องยึด เป็นเครื่องยึด ของจิตซะก่อน บ่ว่าทั้งจิตทั้งความคิดทั้งนั่นแหละเรื่องมโนทั้งวิญญาณยังร่วมอยู่ในตัวเดียวกัน คือเป็นผู้มีสติเนี่ยสติ บอกโดยรวมๆบอกโดยอันย่นย่อเข้ามาซะก่อนคำว่าสติ สติถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออก ความคิดถึงเกิดความเคยชินเวลาเฮาเห็น ปั๊บ คิดปั๊บไปเห็นบุคคล เห็นคนผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ถ้าเฮาคิดแบบนี้ เกิดความรู้สึกพอใจและบ่พอใจนั่นแหละ คนผู้นั้นแหละเป็นดุจดังว่า มีที่ตั้งของจิตแล้วเฮาไปติดกับคนผู้นั้นเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจของคนผู้นั้น นั่นแหละจึงมีภพภพจึงเกิดขึ้นได้ บัดนี้ถ้าเฮา ฝึกฝนตัวเอง สติรู้ลมเข้าออกอยู่ในปัจจุบัน บ่มีการคิดอย่างอื่นถ้าคิดนี่คือเป็นอดีตอนาคตทันทีเลย สติ ลมเข้าออกปัจจุบันลมเข้าออก เฝ้าสังเกตความคิด หลักธรรมทั้งเบิดรวมตรงที่หลักจิต แล้วก็ แยกย่อยคือเฝ้าสังเกตความคิดแล้วก็เอาลมหายใจนี่แหละเป็นเครื่องอยู่อันเป็นว่า ให้อยู่ในตัวเองเพิ่นก็เอิ้นว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่กายในกายคือลมหายใจนี่เอง กายในกาย ถ้าเฮาฝึกตนเองไปเรื่อยๆ เฮาสิค่อยเห็นความคิดที่ความเคยชินมันมีมาแต่เก่าก่อนอยู่แล้ว ชิน พอแต่เห็นคนปั๊บ คิดปั๊บ งาม ขี้ร้าย พอใจ บ่พอใจ ภพเกิด นี่เฮาเห็นเหตุของมันแล้ว เฮาเห็นหม่องสิดับละบาดนี้ ถ้าเฮาบ่คิด ภพบ่เกิดเด้ ถ้าเฮาบ่คิด แต่ก็บ่มีอารมณ์พร้อม ก็ภพบ่เกิด นี่แหละจึงบอกว่าให้ยึดลมไว้ก่อน อิหยังก็ตาม <coughs> ว่าจิตมันก็อยู่ตามมันของมันต่างหาก ก็เลยว่าเปรียบเสมือนตา ตาเฮาเหลียวเห็นรถปั๊บ ถ้าเฮาคิดอยากได้เด้ งามเด้ เนี่ย เกิดอารมณ์ความรู้สึกด้วยความพอใจ นั่นแหละภพเกิด เกิดแบบนั้นเด้อ อารมณ์ความรู้สึกที่พอใจกับบ่พอใจนี่แหละ นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งความเกิดของคนทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย มันไปยึดติด ที่จริงจะยึดติดในความพอใจนั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเอามันอยู่ ฉะนั้นเฮาจึงอาศัยลมหายใจนี่เอง คำว่าสติ คำว่าปัจจุบันก็คือลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ถ้าคิดยามใดก็ซ่างเป็นอดีตอนาคตเบิด คิดเป็นจั่งซั้น นั่นน่ะ ให้ทุกคนนั่นน่ะ ฝึกฝนตนเองอยู่แค่นี้แหละ แม่นเฮาสิไปอยู่ไสก็ซ่าง วัดใดสำนักใด ต้นไม้ป่าภูเขาทางใดก็ซ่าง ถ้าบ่มีหลักจิต บ่สังเกตจิต สติควบคุมจิต เนี่ย ก็เป็นอันว่าก็อยู่แค่นั้นแหละ ภพก็เกิดคือเก่านั่นแหละ ถ้าเฮาบ่ควบคุมมันไว้ บ่ให้มันเกิดอารมณ์นี่เอง ทำความเข้าใจ